สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย วันนี้ก็มาพบกับบ่าวลำปางตามข่าวกันอีกแล้วนะครับสำหรับก็หลายวันทีเดียวที่เราไม่ได้มีคลิปมาฝากแก่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย วันนี้ก็หลังปีใหม่คลิปแรกของปีนี้เราก็จะมาพูดถึงการรายงานการหีบอ้อยและก็การผลิตน้ำตาลของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด นั่นเองครับเป็นของประจำวันที่ ยี่สิบแปด เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ หนึ่ง เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองครับ สำหรับอ้อยครั้งนี้ก็คือน่าจะมีอ้อยสดมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่ชาวไร่อ้อยจะได้เข้าไปขอรับเงินสนับสนุนเพื่อช่วยอ้อยสดนั่นเองครับ เราก็มาดูปริมาณอ้อยเข้าหีบของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นก็จำนวนทั้งสิ้นก็คือ สิบห้าล้านเก้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อย ตันนั่นเองครับ หลังปีใหม่โรงงานน้ำตาลจะเปิดหีบเพิ่มอีกแห่งหนึ่งก็คือราชบุรี ก็คือเปิดหีบเพิ่มอีก ห้า แห่งนะครับ ต้องขออภัยด้วย คือราชบุรี บ้านโป่ง ปราณบุรี ทิพย์สุโขทัย และไทยเอกลักษณ์นั่นเองครับ มีโรงงานน้ำตาล สิบ แห่งที่เปิดหีบอ้อยต่อเนื่องในวันสิ้นปีก็คือ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกหก ข้ามปีไปถึงวันที่ หนึ่ง เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่โรงงานน้ำตาลส่วนใหญ่จะหยุดบำรุงรักษาเครื่องจักรล้างเครื่องรวมเวลาประมาณ สามถึงห้า วันนั่นเองครับ การหีบอ้อยช่วงพีคสุดก็คือตั้งแต่วันที่ สี่ เดือนมกราคม หกเจ็ด ถึงวันที่ สิบห้า เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เริ่มขึ้นเต็มรูปแบบอย่างแน่นอนนั่นเองครับ เนื่องจากเป็นฤดูร้อนแห้งแล้งใบอ้อยแห้งทำให้ติดไฟได้ง่าย ขอให้ระมัดระวังเกิดอ้อยไฟไหม้จากการเผาป่า เผาฟาง อุบัติเหตุมีคนทิ้งก้นบุหรี่ริมทางถูกกลั่นแกล้งแอบเผาอ้อย เพื่อให้ตัวเลขอ้อยไฟไหม้ไม่อ้อยไฟไหม้ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ก็คือดีกว่าเป้าหมายที่ราชการกำหนดเอาไว้ ก็จะเป็นเรื่องที่ดีที่เราจะได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลนั่นเองครับสำหรับการตัดอ้อยสดจะเพิ่มค่าน้ำอ้อยทำให้ได้ผลผลิตน้ำตาลต่อตันอ้อยมากขึ้น ชดเชยน้ำตาลที่สูญเสียจากค่าความหวานต่ำในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้ หกสิบหก และสัดส่วนอ้อยสดก็จะต้องมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำให้ตัวแทนชาวไร่ไปเจรจาขอเงินสนับสนุนค่าตัดอ้อยสดของปีนี้จากทางราชการมีโอกาสที่จะได้นั่นเองครับ ชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ